สวัสดีค่ะ วันนี้จะมารีวิวกระเป๋า ของ MCM นะคะ พอดีซื้อกระเป๋าทางอินเทอร์เน็ตมาค่ะ สั่งซื้อทางอินเทอร์เน็ต ได้รับของวันนี้ค่ะ เดี๋ยวดูนะคะว่าข้างในมันมีอะไรบ้าง เขาให้อะไรมาบ้าง นี่ค่ะ กล่อง แกะเลยค่ะ นี่เอาไปก่อน นี่ค่ะ โอเค ชิ้นแรกก็เป็นถุงค่ะ นะคะ เป็นถุงกระดาษนะคะ ชิ้นต่อไป เป็นบิลค่ะ อันนี้เป็น ที่ใส่บิลนะคะ บิลอยู่ข้างใน บิลนี้ต้องเก็บไว้นะคะ เผื่อกระเป๋ามีชำรุดหรือยังไงเนี่ย เราก็สามารถเอาไปเข้าศูนย์ได้ ก็รับประกันอยู่ นี่บิลค่ะ ต้องเก็บไว้นะคะ เก็บรักษาให้ดี อันนี้มีริบบิ้นค่ะ ริบบิ้นก็ดูเท่ดี นี่ น่ารักมาก เป็นเหมือนสติกเกอร์ค่ะ ถุงผ้า ถุงนี้สำหรับใส่ กระเป๋า ดูเพื่อให้การใช้งานได้ระยะใช้งานได้นานนะคะ แล้วก็ ไม่ กระเป๋าไม่เลอะไม่สกปรก อันนี้มาแล้วค่ะ นี่ กระเป๋า น่ารักนะคะ เปิดตรงนี้ค่ะ เวลาเปิดก็บีบเอาค่ะ เปิดฝาขึ้น เวลาปิดก็กด ค่ะ ด้านข้างค่ะ เป็นทรงสี่เหลี่ยมนะคะ ด้านใต้ค่ะ ด้านหน้า ค่ะ ด้านบนเป็นแบบนี้ นะคะ หูนี้เป็นหูเกี่ยวสำหรับสายที่ว่าใช้สำหรับ cross body นะคะ ด้านข้างค่ะ กระเป๋าขนาดของกระเป๋านะคะ อันนี้ความสูงจากตรงนี้ขึ้นมาถึงตรงนี้นะคะ ความสูง 16.5 เซนค่ะ ความกว้างของกระเป๋า 21 เซนค่ะ 21 เซนนะคะ อันนี้รุ่นนี้จะมี2สีนะคะ มีสีน้ำตาลนะคะ แล้วก็สีดำ สีน้ำตาลจะเป็นสี original นะคะ ที่ว่าส่วนใหญ่คนนิยมซื้อใบแรกก็จะซื้อสีนี้ก่อน สีดำก็มีค่ะ แต่ว่าทางเราไม่ชอบใบนี้ค่ะ สีน้ำตาล อันนี้รุ่น Patricia นะคะ เป็นรุ่นที่ฮิตของสาวๆเลยค่ะ แล้วก็ชอบแล้วก็อยากได้มานานแล้ว อันนี้ไป สั่งที่สยามพารากอนนะคะ สั่งทางอินเทอร์เน็ต เจ้าหน้าที่พูดดีมาก อ๋อ จะดูหน่อยว่าข้างในเนี่ย บรรจุขนาดไหนนะคะ ดูสิคะ ข้างใน อันนี้จะเป็นกันชื้นนะคะ มันจะเขาจะให้กันชื้นมาด้วยนี่หนึ่งช่องหนึ่งนะคะ แล้วก็จะมีซิป นี่เป็นช่องซิป อันนี้ใส่ซิปได้ อันนี้อีกช่องหนึ่งนะคะ ข้างในก็จะปั๊มโลโก้ของ MCM นะคะ ของจริงจะปั๊มโลโก้ ด้านหลังมีอีกช่องหนึ่งนะคะ ด้านหลังมีอีกช่องนึงก็ใส่ของได้เหมือนกัน สวยค่ะ ชอบเลยเนี่ย อันนี้พูดถึงสายนะคะ เดี๋ยวขอยกอันนี้ลงก่อน กล่อง อันนี้สายก็จะเป็นสายหนัง ก็สามารถ เนี่ยค่ะ มีขนาด สามารถเลื่อนได้หลายรูนะ มีหลายรูหลาย เราสามารถเลื่อนต่ำเลื่อนสูงได้นะคะ ก็ทำมาให้เผื่อเยอะ นะคะ ตัวนี้เป็นตัวเกี่ยวสาย cross body นะคะ เรายกขึ้นมา มันอยู่อย่างเงี้ยค่ะ เราก็ดึงขึ้นมา ก็ใช้ตัวเนี้ยเกี่ยวเข้าไปเลย ค่ะ crossbody สะพาย สวยค่ะ ไม่ ใบไม่ใหญ่ค่ะกำลังดีนะ เพราะว่า สำหรับคนเอเชียก็ ไม่หนาเถอะทะ มันใช้ได้แบบว่า ก็ดีที่ว่ามันดูแล้วมันดูเพรียวไปดีค่ะ อันนี้เป็น cross body ก็ปลอดภัยดี แต่ถ้ามันสั้นไปใช่ไหม เราก็หยับสายให้มันยาวได้ นะคะ อันนี้ เนี่ยค่ะ สวย น่ารัก น่ารัก ทีนี้มาดูว่ามันใส่ของจุจริงไหม เพราะว่าที่เขารีวิวใน อินเทอร์เน็ตว่าใส่ของจุนะคะ เดี๋ยวมาเปิดดูซิว่าเราจะใส่อะไรได้บ้าง โอเค อันนี้พิมพ์ลายนะคะ พิมพ์ลายในตัว เป็นหนังแท้ อันนี้จะใส่ แว่นตาก่อน ค่ะ นี่เป็นกระเป๋าตังค์นะคะ บัตรเครดิตต่างๆ อยู่ในนี้ แล้วก็โทรศัพท์ iPhone 7 แล้วก็แถมลิปสติกด้วย ใส่ลิปสติกไปด้วย แป้ง ดูสิมันจะปิดได้ไหมอ่ะ อ๋อโอเค ไม่ได้ต้องเอาแป้งออก โอเค ปิดได้แล้วค่ะ นี่ค่ะ จุนะคะ ดูเหมือนใบเล็กๆ แต่ว่าข้างในใส่จุมากเลย เหลือเชื่อ วันนี้ก็ขอลาก่อนนะคะ แล้วเดี๋ยวถ้ามีซื้อใบใหม่มา เดี๋ยวจะมารีวิวให้ดูอีกทีนะคะ บ๊ายบาย